รอยยิ้มหวานๆปรบมือต้อนรับทองแดงครับ และเขาคือซุปเปอร์สตาร์ไม่ธรรมดาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอเสียงคนรอได้เร็ว ขอบคุณมากครับ ในว่าน้องไม่ขี้หก ในว่าน้องนั้นจริงใจ เลงอรอ เลงทำไร ว่าไม่มีใครสักคน พี่โลไม่เหมาะกับคนสวย น้องรวยไม่คู่กับคนจน แต่ลงรักแล้วยังไงก็ทน ยอมรักคนอรออ่ะต้องลุ่มรักน้องกุดดักเอาไว้คืนไม่ได้เวียนวายลอยคอจมตายเปล่าช้ำใจ ไม่รอคนอรอไม่มีหัวใจ หลอกพี่ถูกแต่เศร้านุก คนอื่นถูกไม่เป็นไร น้องอรอพี่ยังรักแม่ใจ นานแค่ไหนก็รอ ขอบคุณมากครับขอเสียงเด็กอรอหน่อยเร็ว โอ้หลายคนพอเจอกระดาษแม่ไม้ยังอ้อรอเลย ตกลุ่มรักน้องกุดดักเอาไว้คืนไม่ได้เวียนวายลอยคอจมตายเปล่าช้ำใจ ไม่รอคนอรอไม่มีหัวใจ หลอกพี่ทวงเจ้านุก คนอื่นถูกไม่เป็นไร น้องอรอทงยังรักแม่ใจ นานแค่ไหนก็รออ่ะต้องลุ่มรักน้องกุดดักเอาไว้คืนไม่ได้เวียนวายลอยคอจมตายเปล่าช้ำใจไม่รอคนอรอไม่มีหัวใจ ยอมรับเด็กชุดนี้อรอจริง ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือให้กับเด็กอ้อรอนะครับ แต่ละคนมันยั่วยุส่งเสริมมันรู้ไหมว่ากูก็อาร์ตเหมือนกัน อ่ะฟังเองสักเพลงก็แล้วกันเพลงนี้เป็นเพลงจริงนะครับแปลงมาจากเพลงหนังน้องเดียวของหนังน้องเดียวนี่ดวงดาวไม่มีแสง ฟังของทงทองแดงร้องให้ฟังครับดวงดาวอู่นวกครับ นี่คือเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยาย คนแรกสวยน่ารักครับ ดวงดาวพราวพลายมากมายจังหู มีตาก็เอาไว้ดูโลกน่าอยู่ผู้คนนาเล แต่ดาวดวงนี้มีตายังดูได้แน่ได้รู้ของปลอมของแท้ แยกแยะอย่ามองออกไป โทงเองมีหูมันกันคู่หนึ่ง แต่หนวกหนักว่าหูตึงเสียงไม่ถึงหาได้ยินมา สื่อสารภาษาเลลีลาทำมือทำไม นั่นแหละโทงจึงเข้าใจ ทำไรต้องใช้ตาดู โลกและเมียกัดแสนเวทนา จากแรงปรึกษา แรงมาทงก็ไม่รู้ ต้องโกดังๆมีบางครั้งได้ยินอีโอ เพราะหนวกเม็ดทั้งสองรู ไม่รู้เสียงสนทนา ฟ้าลั่นไอ้ตูงเสียงเป็นเช่นไร ไม่รู้จะทำพันไหนให้ได้ยินเสียงเทดังมา หนังเดียวหูดีแต่เมื่อกี้ต้องกลำอมงา ทวงเองมีแต่ดวงตาดาวดวงนี้นะ ฟังไม่ได้ยิน ดวงดาวโอนวกครับแต่งโดยอาจารย์แดงธิดาทิพย์เป็นคนแต่งให้กับธงทองแดงร้องอยู่ในอัลบั้มน้องไทยอาเซียนนะครับ โลกและเมียก็แสนเวทนา อยากแรงปรึกษาแรงมาทงก็ไม่รู้ ต้องโก้ดังๆมีบางครั้งได้ยินอีอูเพราะหนวกแม่นทั้งสองรู ไม่รู้เสียงสนทนา ฟ้าลังไอ้ตูมเสียงเป็นเช่นไร ไม่รู้จะทำพันไหนให้ได้ยินเสียงเทดังมา หนังเดียวหูดีแต่มืดนี้ต้องคลำอุบหาโทงเองมีแต่ดวงตาดาวดวงนี้นา ฟังไม่ได้ยิน ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือเพลงนี้เป็นถือว่าเป็นเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเหมือนกัน
ครับ
ดังน้องเดียวนี่ดวงดาวไม่มีแสงเพราะว่าตาเป็นบอด
นี่
ตรงทองแดงนี่ตาไม่บอดแต่หูหนวก
เออ
แต่เวลาเต้นเล็กแต่เดียวนี่แฟนเพลงอาจจะสงสัยว่า
ครับ
หน้าตาสวยน่ารัก อันนี้ไม่ใช่ใครครับ
ใครครับ
ลูกสาวผมเองครับ เมื่อก่อนนี่อยู่กับเอกชัยเต้นเป็นตัวเด่นครูเชา
ลูกสาวจริงๆ นี่
เป็นนางกากี
เดี๋ยวโอ้ย
โอ้ติดพระพ่อมันเต้นพริ้ว ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นกากีแล้วไปเป็นกาลีซะแล้ว
เป็นอะไรครับ โอ้ย
อย่าถามมั่วๆแต่พี่ยันทอมอยู่เปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่พัทลุง
นี่อาชีพหลักคือเปิดร้านเสริมสวย
ครับ
อาชีพรองคือเล่นแข่ง
บ้านพี่ไม่มีแขงเนาะพัทลุงบ้านผมมีแต่โค้งๆพี่ แขงไม่
<laughs> ไม่มีแข่ง
มีแขง
บอกพี่น้องวันนี้ว่าตลกโทงทองแดงพี่น้องเขาลือกันจังว่าปนูปนีปนันกับบอกพี่น้องว่าเขายังอยู่ในเส้นทางบันเทิง
บางคนลือว่าธงทองแดงนี้ไปได้กับสุวนันท์ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับ
คงจะเป็นไปไม่ได้
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันคงไม่เอากูแน่
พูดเสียหายหมดเลย
ครับบางคนบอกว่าธงทองแดงนี่เป็นตลกใต้คนเดียวที่หน้าตาหล่อว่าเพื่อนพี่น้องว่าผมหล่อไหมครับถ้าหล่อขอเสียงปรบมือครั้งครับ นี่คือเรื่องจริงครูเชา
ครับ
ธงทองแดงไปเล่นที่พระไหนก็แล้วแต่แต่เรื่องความหล่อนี่สู้ธงไม่ได้
คนลือ แปะ
ไอ้เพชรเทงนูตัว
หัวล้านหัวล้าน
ไอ้เพชรเทงนี่เป็นตลกที่มีความต้องการสูง
นี่ เพราะอะไรครับ
เอามันตัวเตี้ยแหละมันตัวเลยใส่เกือกส้นสูงขึ้นไป
อ๋อต้องการ
แล้วก็หัวลาน
หัวล้าน
ส่วนนายยาวนายโยงงั้นพี่น้องเห็นแล้วไหมสูงร่างโผล่พูดถึงน่าจะเป็นดาราได้
ใช่ นี่
นี่เรียกร่างใกล้ๆกับครูเชา แต่ว่าเทียบกับครูเชาไม่ได้เพราะว่ายาโบมันรีบ
ใส่
โบมรีบอย่างเดียวไม่ว่าครูเชา
ใช่
ไม่แลบังเกอร์มาเด้อ
เป็นอะไร
อยู่ปะเนี่ย
ควันทูล
อย่าไปแหลงควันทูลเดี๋ยวถูกไอ้บาวีกัน แล้วไอ้ยาวนายงนี่เป็นตลกที่แปลกนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวสิชลนะครับคืนนี้วัดคงคาวดี
วัดคงคาวดีหรือวัดเสาเภา
ใครที่มีอายุตั้งแต่70เหลือหรือว่า65ขึ้นบน
ใช่
ถ้าเป็นไปได้คืนนี้อย่ามาเที่ยว ขอให้นอนอยู่เรือน
ใช่ลาว ปันปลือ
พี่น้องเคยเลขาไหมครับลงตั้งแต่ทุกช่องช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9ช่อง11 ลงทุกช่อง
ครับ ว่าปลือ
ข่มขืนคนแก่ เป็นไปได้อย่าออกมาเที่ยว แล้วรู้ไหมครูโชทำไมที่ไอ้ตัวนั้นมันชอบข่มขืนคนแก่
เพราะอะไรครับ
คนแก่ไม้แรงแล้วควัดหาย 2-3 ทีก็มันแรงแล้ว นี่สงสัยไอ้ยาวนายงอยู่นี่ เพราะมีไอ้ยาวนายงแต่ละคนไม่ต่ำจาก70 ปีพี่น้อง พี่ไม่เชื่อไอ้ยาวอยู่
ไม่วุ่นนะ ไม่วุ่นด้วย
ผมเองนี่ไม่เอาเมียแกครับเมียผมนี่เด็กพี
เด็กเด็กหมดเลยครับ
ครับคุณ
คุณ
เมียเด็กเพื่อนนี่ก็เนี่ยลูกคนโตหัวปี
ไอปลาหัวปี
ชื่อน้องปลาคนสองก็คือน้องเพลง
น้องเพลง
อันนี้คือลูกเมียแรก
เมียแรก
คนที่สองนี่ก็อยู่อำเภอตะโบดพัทลุง
ครับ
อันนี้ก็ได้ลูกสาวคนหนึ่งเหมือนกัน
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องน้ำตอนนี้อยู่ม.2 แล้ว
นี่
คนที่สามนี่อยู่อำเภอชะอวด
ชะอวด
ได้ลูกผู้ชายคนชื่อว่าน้องเทงทองโดง
เพลงทองดวง
และโดยเฉพาะแรกแต่คืนนี้ครูชาวก่อนที่จะมาเล่นที่สิชลนี่ขวัญแปลก
ฝันว่าเปลือ
คือพอดีพ่อผมนี่ตายไปประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมา
ครับ
แกมาเก้าขวัญแรกแต่คืน
บอกว่า
แกบอกว่าโทงมาเล่นที่สิชลระวังเนื้อระวังตัวนะลูก
ทำไม
จะได้เมียคนที่สี่วะ
แล้วพี่น้องครับโทงทองได้ง่ายเมีย เขาอยู่บายกับเขาเลี้ยงเมียแบบบุฟเฟ่
ครับบางคนแฟนเพลงก็ข้องใจคนบ้านๆไม่ค่อยรู้เรื่องบุฟเฟ่หมายถึงอะไรคือหมายถึงว่าหาแดกแตกเลือกกันเอาเอง
ฮะ เสียงปรบมือสักครั้งกับโทงทองแดงครับ
ครูเชาโช ครูเชาโช